ถ่ายใกล้ๆกันค่ะ
มี
นี่ มีลูกใหญ่ๆอืมเดี๋ยวนี่ตรงนี้ก็มีนะ อันนี้ที่ลอดออกมาจากรั้ว
อืม สวัสดีครับแม่ขวัญจะทำอะไรครับวันนี้
อันนี้จะไปเก็บมะเขือค่ะแต่ว่าตัดดอก นี้ทิ้งก่อน
อ๋อ
ตัดดอกกะเพรา จะทำคั่วมะเขือ
อันนี้ดอกข้าวตอกนะครับ
ค่ะดอกข้าวตอก
กำลังงามเลย
อืม
เดี๋ยวแม่ขวัญจะพาไปเก็บ
อุ้ย
มะเขือริมรั้ว
แล้วก็ตัดดอกมันทิ้ง
จะไปทำอะไรซ่ามะเขืออะ
คั่ว
คั่วอ๋อคั่วมะเขือ
คั่วใส่ ไอ้นั่นหมูสับหมูแล้วก็ใส่ปลาร้า ตัดดอกทิ้ง
ต้น กระดังงามแม่ขวัญเนี่ย
หอมหอม
งาม ไป
เมื่อวานก็ตัด
วันนี้ใส่ชุดลายแม่วัวนะครับ
ลูกอ่อน
มาเก็บมะเขือ
ๆมะเขืออ่อนๆอย่างเงี้ยเราเอาไปผัดมันอร่อยนะ นี่ข้างในต้นใหญ่
มันอยู่ในรั้วนั่นนะฮะต้นใหญ่ ต้นนี้จะต้นเล็กฮะไม่ค่อยน่ามีตรงนั้นมีตรงกิ่งปลายนะ สามลูก
ลูก
นั่นแหละ แล้วก็มีนู่นปลายนู่นลูกนึง
อันนั้นเป็นแมง
อ๋อ เก็บมะเขือปลอดสารนะครับ
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆกันค่ะ
เนี่ยในในรั้วบ้านเราก็มี
นี่ มีลูกใหญ่ เดี๋ยวนี่ตรงนี้ก็มีนะ อันนี้ที่ลอดออกมาจากรั้ว แล้วก็ทำสักถ้วยหนึ่งนะคะทำเยอะเด็กก็ไม่ได้กินอยู่ในนั้นอีกเยอะเลยนะคะ
ตรงนั้น คั่วมะเขือ
มันเข้าไม่ได้แล้ว
มันรอด
ขี้เกียจเข้าไปหลังบ้านนะ
โอเคแค่นี้ก็พอละมั้ง
นี่นี่ไอ้ฝั่งนี้
บอกแล้วลอดไป ลอดรั้วไปฝั่งนู้นอีก ดูต้นของเขาเนี่ย ใหญ่มากต้นเนี่ย
ใหญ่มาก
ลูกดก นี่ก็ใช่
ลูกตรงนี้ งั้นตรงนี้เราเก็บหมดเลยนะข้างรั้วนะ
เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งออกเพราะว่ามันเลยรั้วมาแล้ว โอเคแค่นี้เราก็พอแล้วครับ เอาไปคั่วใส่หมู
นี่ตรง เดี๋ยวเอาไป หั่นหั่นสไลด์สไลด์แล้วก็ นะคะ
ครับมะเขือม่วงเรา สวยงามไปครับปลอดสาร นะแม่หมูแม่แม่แม่วัว
แคบหมู
วันนี้ใส่ เสื้อลายวัวนะครับ ผักปลอดสารริมรั้ว โอเคนะครับ เข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel ด้วยนะครับนี่ดอกเกตตะหวาแม่แม่ขวัญ
นี่นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะวันนี้นะคะกับดอกพุดซ้อนดอกเกตวาหอมๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ